สวัสดีค่ะ ลองทำดู การทานอาหารประเภทใดๆก็ตาม ล้วนส่งผลต่อสุขภาพร่างกายเสมอ ไม่ว่าอาหารที่ทานเข้าไปจะเน้นในเรื่องการทานเนื้อสัตว์ หรือมังสวิรัติ ก็ย่อมให้ทั้งผลดีและผลเสียต่อร่างกายที่แตกต่างกันไป วันนี้เราจะมาบอกถึงผลเสียที่ร่างกายได้รับจากการกินเนื้อสัตว์และมังสวิรัติ ตามมาดูข้อเปรียบเทียบระหว่างการกินอาหารทั้งสองกันเลยค่ะ ผลเสียที่เกิดจากการกินเนื้อสัตว์สำหรับใครหลายคนที่ชื่นชอบการกินเนื้อสัตว์ โดยเฉพาะในกลุ่มของเนื้อแดงและเนื้อสัตว์ใหญ่ ในสัดส่วนที่มากกว่า 5 จากปริมาณของอาหารที่ทานเข้าไปต่อสัปดาห์ มีความเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดโรคต่างๆ ดังนี้ 1. โรคข้ออักเสบ เนื่องจากโปรตีนและคอลลาเจนในเนื้อมีส่วนไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย เสี่ยงทำให้ข้อต่อเกิดอาการอักเสบได้ง่าย ที่สำคัญเนื้อมีปริมาณของธาตุเหล็กสูง และอาจไปสะสมอยู่ที่ข้อต่อทำให้อนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นได้ 2. โรคนิ่วในถุงน้ำดี เราอาจเคยทราบมาก่อนว่า เนื้อมีปริมาณของไขมันอิ่มตัวสูง และมีส่วนเพิ่มคอเลสเตอรอลในเลือด จึงมีโอกาสทำให้เกิดโรคนิ่วในถุงน้ำดีได้ 3. กระดูกพรุน โรคกระดูกพรุน เกิดจากการที่ร่างกายได้รับโปรตีน เนื่องจากการทานเนื้อแดงที่มากเกินไป เกิดขึ้นเพราะการย่อยโปรตีนทำให้เกิดภาวะกรดที่มากเกินไปจนต้องขับออกทางไต ซึ่งก่อนขับออกจากร่างกายก็จะมีการดึงด่างและแคลเซียมจากกระดูกไปช่วยขับกรดออก จึงทำให้ร่างกายสูญเสียแคลเซียม 4. สมองเสื่อม โรคนี้เกิดขึ้นเพราะร่างกายสร้างโปรตีนในสมองผิดปกติ จึงทำให้เกิดปัญหาความจำ ซึ่งแนะนำให้ทานผักพร้อมทั้งทานเนื้อสัตว์ เพราะวิตามินจากพืชผักต่างๆ รวมทั้งสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างเช่นโพลีฟีนอล มีส่วนช่วยป้องกันการสร้างโปรตีนในสมองผิดปกติได้ ผลเสียที่เกิดจากการกินมังสวิรัติ ในส่วนของการกินมังสวิรัตินั้น ร่างกายมักสูญเสียวิตามิน B12 และโปรตีน ซึ่งล้วนส่งผลต่อร่างกาย ทำให้เผชิญกับโรคต่างๆ ได้ดังนี้ 1. กล้ามเนื้อเหี่ยว การกินมังสวิรัติมักเสี่ยงต่อการขาดโปรตีน จึงทำให้ร่างกายสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ จึงทำให้กล้ามเนื้อเหี่ยว ดังนั้นจึงแนะนำให้เปลี่ยนจากการทานข้าวขาวเป็นข้าวกล้อง และเพิ่มโปรตีนในร่างกายด้วยการทานเต้าหู้ งา และผักหลายชนิด พร้อมทั้งออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ ก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อไม่เหี่ยวได้ 2. มีลูกยาก การมีลูกยากเป็นหนึ่งในผลเสียที่เกิดจากการกินมังสวิรัติ เนื่องจากการกินถั่วเหลืองมากจนเกินไป เพราะสารเจนิสตินในถั่วเหลืองส่งผลให้ความสามารถของอสุจิหรือสเปิร์ม ในการดำขึ้นไปผสมกับไข่ลดน้อยลง 3. โรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้าที่เกิดจากการกินมังสวิรัติเป็นเวลานานๆ ทำให้ร่างกายเสี่ยงขาดวิตามิน B12 ซึ่งวิตามิน วิตามินชนิดนี้มีส่วนช่วยในการสร้างการเจริญเติบโตของเซลล์ประสาท หากขาดวิตามินชนิดนี้เป็นเวลานาน ย่อมทำให้ร่างกายเผชิญกับอาการระบบประสาทอ่อนๆ เช่น อ่อนเพลีย อารมณ์ขึ้นๆลงๆ หรือซึมเศร้า จึงขอแนะนำให้ทานวิตามิน B หรือวิตามินรวมเสริม รวมทั้งทานเนื้อบ้างในบางคราว จะช่วยให้ห่างไกลจากโรคซึมเศร้าได้ จะเห็นได้ว่าการทานอาหารไม่ว่าจะรูปแบบใดๆ ก็ล้วนส่งผลต่อร่างกายด้วยกันทั้งนั้น ซึ่งการทานในรูปแบบใดมากเกินไปก็ย่อมทำให้ร่างกายได้รับผลเสียได้เช่นกัน เนื่องจากร่างกายสูญเสียสารอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งไปนั่นเอง ดังนั้นเพื่อให้เกิดผลดีต่อร่างกายและไม่เสี่ยงต่อ การส่งผลเสียใดๆ จึงจำเป็นต้องปรับการทานอาหารให้สมดุลและครบทั้ง 5 หมู่จะดีที่สุด หากคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไปของเรานะคะ